หนักอะ
มันได้หมดซ้ายขวามันได้หมด
ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็น
ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
ชั่วโมงสองชั่วโมงช่างมัน
เออพยายามเล่นเอาลูก ตัดสินใจเอาเองอย่าให้มันเข้ากองนะ
ระวังระวัง
รอดได้รอดรอดได้รอดรอด
ซีอินซี
ฮะ
อินซี
อีซีเหรอ
เนี่ย
อ้าวไม่ใช่เก๋าเหรอเอ้ยไม่ใช่ไอระวังหัวเรือลูกหัวเรือ
โอ้ยซีตัวอย่างใหญ่เลย
ฮะ
โอ
สีโทนนี่สีโทนเหรอ
้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยซีมายังไงวะโอ้ยมายังไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยคันของใครอารมณ์เหรอ เฮ้ย เอาบุหรี่ออกดิเอาบุหรี่ออกดิเดี๋ยวติดเหลืองเอาบุหรี่ออก ไม่รอไม่รอ
มันจะดูดบุหรี่พอดีไง
ไม่ ไอ้นี่มา บอกแล้วเอานี่มา
ปลา
มีปัญหา
มีปัญหา
บอกแล้วอย่าล็อกแบบนี้
เจ้าของคันเนาะ
ออกมานี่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 เร็วสายสมอออกมาเคลียร์ตรงนี้เลยไม่รู้ตาเขามัดสมอแบบไหนไม่รู้น่ะ
ไป
ปลาขึ้นมาให้ได้นั่นเอง
ตะขออยู่นี่ตะขออยู่บนตะขออยู่บนตะขออยู่บนไม่ตะขอเกียร์อันนี้ไม่ได้ตะขออยู่บนตะขอใหญ่อยู่บน อยู่นี่อยู่หลังคาอยู่หลังคา
โดนหลุดโดนตี
เอาอันนี้ไหมพ่อไหม
ผมจะเกี่ยวอ่ะ
มันถนัดซ้ายด้วยผมไม่ถนัด
เอา
คนลบมันเล่น
เดี๋ยวป๋าเอานี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ขอเด็ก
เอาขึ้นเอาขึ้นก่อขึ้นก่อขึ้นก่อขึ้นมันจะพัน
เอา
มา
โอ้ พ่ออยากเกี่ยวอ่ะ
ใจเย็นๆไม่หนูเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นไปเล่น
เอานี่เก็บ อันนี้เก็บ
ใครเกี่ยวมากูเกี่ยวก็ได้
อันนี้ไม่นี่เก็บ
โอ้ย
ไอช่อน
มาแล้ว
เก็บสายเก็บสายเก็บสายขึ้นมา
มาเก็บ
ตัวอย่างใหญ่เลย
ป๋าดิ เดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยวผมเก็บเองป๋านี่ออกไปเอาเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไป ไอช่อนเข้าแล้ว ค่อยๆลูกค่อยๆมันขึ้นมาแล้วตัวเบ้อเร่อเลย
ใจเย็นใจเย็นเลย ช้าช่างมันช้าช่างมัน
เรียน
เคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์ให้หมดเลยใจเย็นลูก
มันถนัดซ้ายไอ้มันเล่นซ้ายเราไม่ถนัดอะ
มันได้หมดซ้ายขวามันได้หมด
ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็น
ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
ชั่วโมงสองชั่วโมงช่างมัน
พยายามเล่นเอาลูก ตัดสินใจเอาเองอย่าให้มันเข้ากองนะ
ระวังระวัง
รอดได้รอดรอดได้รอดรอด
ซีอินซี
ฮะ
อินซี
อีซีเหรอ
เนี่ย
อ้าวไม่ใช่เก๋าเหรอเอ้ยไม่ใช่ไอระวังหัวเรือลูกหัวเรือ
โอ้ยซีตัวอย่างใหญ่เลย
ฮะ
โอ
สีโทนนี่สีโทนเหรอ
้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยซีมายังไงวะโอ้ยมายังไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมายังไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยดูไอ้ชัน
แม่งไม่
ตัวมันใหญ่อ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
อยู่ข้างล่างโอ้โหตัวอย่างขาวเลย
เฮ้ยถือ
ปอดิโด
มาลบถือกินเบ็ดผมนี่ไม่รอดเลย
มา เย้
โอ้ย เอาจนได้
แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กลูกชายหน่อยแท็กลูกชายหน่อย
โอ้ย
ความสุขความสุขความสุข
ถือปลา
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
หนักจริง
เดี๋ยว
อย่าใช้ผ้าลูกใช้ผ้า
ครีม
500เหงือก
โอ้ยกไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
โอ้ยสี่โทน
ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกนะที่เราได้นะ
ใหญ่กว่าเยอะ
หลงมาไงวะ
10 กว่าโล
โอ้ยเอาดีๆเลอะช่างมันโอ้ยนี่
โอ้ย
โอ้ยคันของใครอารมณ์เหรอเฮ้ย
โอ้ย
แล้วไม่เจ้าของคันไปไหนเจ้าของคันทำไมไม่เอา
ไม่เล่น แล้วขวาด้วยไอ้ซ้ายกูไม่ถนัดส่งมาไม่แดกเลย
แล้วเป็นคนจับคันทำไม ผิดข้าง
ไปไงฮะ
ผิดข้าง
ไปส่งมาที่ผายไม่แดก เล่นหน่อยเป็น
อุ้ยไม่เห็นหลังที่แรกนึกว่าไอ้ช่อนเนี่ยตัวเบลอเลย
เห็นหลังดำๆมา
เออ พอไม้ใกล้เป็นอินทรีเฉยเลย
เอ้าไตให้เราถ่ายรวมไม่ได้โปรโมท
เดี๋ยวขอยกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมไหวไหม
ไม่ไหว
สุดยอดอุ้ยยาว
ไอโฟนมันเหมือนกันหมด
ไอ้นี่มีเมตรฝาเนี่ยป๋าน่ะโอ้ดูดิหัวถึงพื้นดูดิหางถึงนมอ่ะ
เนี่ย
หางราวนมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยความสุขอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ
งามจริงตัวนี้
โอ้ย
เอา
10 โล
นะ
10 โลสบายๆเลย
เปิดหน้า
โทนในโทนนะ
ป๋า
เบ็ดออกก็เหรอ
มัน
ความสุขของเราครับ นี่โอ้ย
หายโลได้นะ
ได้เหรอ
บอกส่งมาส่งมาหนูก็ส่งมาเลยนะ
อยากจะเป็นพระเอกนั้นไม่ได้เป็นพระเอก
มันต้องเล่นเป็นสองซ้ายขวา
ลูกชายผมมันได้ไงมันได้ไง โอ้ยสุดยอดนะกูยาวบื้นเลยถ่ายท่านี้ไม่ได้หรอก
แล้วคันค่อยอ่ะ
ผมไม่รู้โยนมั่วเลย
ไม่คือ
เฮ้ยมัน7 แต่ 90แล้ว
4 3 2 1
โอ้ทำไมช้าจังคนอุ้มก็หนัก
มันตั้งเวลาถ่ายตัวเอง
โอ้ย
ทุกคน
ไม่ผ่านตรงกลับไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
เล่นไปเลยเล่นติดพันอย่างนี้แล้วไม่ต้องไว้นั่นแล้ว
ทีหลังเป็นข้างขวานะ
โอเค
แล้วข้างขวาก็มีแต่มันไม่กินทำไงอะครับ
เมื่อกี้ถ้าลูกไม่ส่งให้ผมก็มาไม่ได้ไง
เออไม่มาเพราะว่าห้องน้ำเรามาแบบนั้นก็ต้องแบบนั้น
มันนี่แล้วไง
ที่ปลาเนี่ยมันกินอ้อมนู่น
ต้องส่งมาก่อน
นึกว่าเอาแล้ว
ให้เป็น
ก็คือ
ด้านข้าง
ครับ
จริงไหมป๋าความสุขของเราก็คือได้ปลาแล้วมาถ่ายรูปใช่ไหมก็คือว่าเราก็เหมือนกับว่าอะไรนะเราชนะเนาะเออ
จัดให้ครับ
ในเกม
ตายชิดจัดให้เป็นไงล่ะ
แรกที่ผม
ยัง
ได้เห็นเนี่ยตกปลามา
เมื่อกี้เขาหัวเราะปลาเก๋า
เมื่อกี้
หัวเราะปลาเก๋า
เขาบอกหัวเราะปลาเก๋า
ผมบอกเกมยังไม่จบ
แต่เมื่อกี้ต้องความดีต้องยกเครดิตให้บ่าเขานาเขาดึงคันมาให้เรานะ
ไม่ส่งมาอดแดก
ไอ้ตัวเนี่ยบอกว่า
นี่แหละครับความสุขของนักตกปลาครับ คือ
ไอ้ผมเห็นแล้วผมเห็น
ทั้งทีมครับร่วมได้ได้เสียด้วยกัน
ทุกอย่างเป็น
เออเป็นทีมคือทีม เออร่วมกัน
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวเป็น
ปล่อยไหม
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
มันด้วยเนี่ย
ไม่ได้อัดปลาแล้ว
ไต่นี่แน่นอนไต่ที่พามาปลาใหญ่จริงๆครับ
ไต่คิดแน่นอนครับ โอ้ยใช่เต้าหมายสุดยอด
เอาบุหรี่ออกดิเอาบุหรี่ออกดิเดี๋ยวติดเหลืองเอาบุหรี่ออก ไม่รอไม่รอ
มันจะดูดบุหรี่พอดีไง
เมื่อกี้เนี่ย คีบดำขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะเห็นคีบดำไหมน่ะ
ช่อนปะวะ
นั่นน่ะ น่ะดำเลยน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอช่อน เฮ้ย
เฮ้ยไอช่อนนั่นน่ะมามูดเลยไอช่อนไอช่อนป๋า
บอกแล้ว
เฮ้ยไอช่อนไม่ใช่วะไม่ใช่
อินซีเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไกลการไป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 
เห็นรอยแล้ว
ไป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 ข้างหลังไปข้างหลัง
ดึงหลังไว้
ป๋าเดินไปเดินไปเดินไปข้างหลังป๋าเก็บไอ้นั่นเก็บไปเลย
ไปไปเดินไป
เดินไปเดินไปเดินไปตามปลาตามปลามันติดห้องน้ำเดินไปเดินไปตามไปตามไป ช่วยกันครับตามไป ป๋าเดินไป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 ไกลไกลไปรับฝั่งนู้น ไปรับฝั่งนู้นปลาอะไรวะตัวเบลอเลยอ่ะ
ไป
ตัวเบลอเลยอ่ะ ไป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  ไปก่อนไปก่อน ไปไป การรับไม้ไปรับไม้ไปลูกรับไม้ไปได้ปะวะได้อยู่อัดมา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 
ตะกัวแล้วเอาตะกัวดิ ลูกตะกัวดิ
หนังติดหนังยางอะเด็กนั่นบอกว่าอะไรมีปัญหา ไม่ไอ้นี่มาบอกแล้วเอาอันนี้มา มีปัญหา
หา
บอกแล้วอย่าล็อกแบบนี้ล็อกแบบผมล็อกอ่ะ เดี๋ยวเอาหนังยางออก ดึงหนังยางออกนี่แหละปัญหาหนังยางล็อกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยว ระวังสี เอาอันนี้มาเกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวแรงๆดูหน้าตะขอด้วยสาวมาลูกสาวมาปั่นไม่เข้าแล้วสาวเอา อุ้ยจับเอาจับเอาจับเอาดึงเอา จับเอาดึงเอา โอ้ย สวิงมาสวิงมา
เกี่ยวไม่เข้าอ่ะ
สวิงมาสวิงปลาสวิงบนเรือ บนหลังเรือ เดี๋ยว ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ไม่เข้าไม่เข้าสวิง
เนี่ยดูดิ
ไม่เข้าเอาสวิงมาสวิงอย่ายกอย่ายก
อย่ายก
เอาสวิงอ๋อตัว3-4 โลนู่นน่ะ อย่าเดี๋ยวมันจะโดนเบ็ดเอาจากสวิงมาครับสวิงมา
มันไม่ได้อ่ะ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวทำเองหนึ่งสองอัพ ขาไม่ทันกิน
ดูเกล็ดดิ
ขึ้นมาแล้ว ไอ้กระพงขี้เซาเนี่ยกระพงตามแมวเนี่ยกระพงขี้เซา ได้แล้วครับ
โอ้สวิงไม่รอปลาอยู่นี่
เดี๋ยว
แรงอย่างไรนี่เลย
โอ้ย
ไปขอไอ้น้องส่งคันให้หน่อย ขอถือพร้อมคันหน่อยดิ
นะครับ สวยงามโอ้ย
แล้ว
หัวเราะเอาเปล่า
เอาเลย
เมื่อยแล้วพอเมื่อยแล้วไม่เอาแล้ว
หน้าเรือเลย
มันกลืนเหรอกลืนป่ะ
นี่ติดคอ
อ๋อเดี๋ยวผมปลดเดี๋ยวผมปลด
อันนี้รุ่นปู่แล้วนะ
เออสวของเราครับ จัดหนักจัดเต็มวันนี้โอ้ยกกันอีกหน่อย ยกกันอีกหน่อยนี่
ผมด
3 โลปล่อยยกสักครึ่งชั่วโมงก็พอ
ำเมื่อยเลยกูไม่ได้เมื่อยว่าอัดปลาหรอก
เอาลง
กูเมื่อยว่าถือปลาถ่ายนี่แหละ
เอาอยากรอเอาลงเลยไหนๆถือแล้วป๋าเอาลงเลย
นั่นใช้คนแก่
เออ ไม่เป็นไรหรอกร่วมด้วยช่วยกัน เอา
ฝาเนี่ยเปิดฝา
เออเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอาน้ำแข็งโปะเลยเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ควักน้ำแข็งโปะหน่อยดิ
ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยอินทรีครับ
ไม่ต้องโปะอยู่ในใจ
ได้
โอเคครับ โอ้ยเอฟเลยจัดหนักเลย
ยังไม่ถึงคืนนี้เลยนะ
เออ